หนังองลม้วนกันเลยครับคุณผู้ชมครับครึ่งแรกกับครึ่งหลังไทยตีนระเบิดคันนองยิงสิงคโปร์ตะลึงได้เลยเพราะเสกสรรของจริงครับกับการยิงไกล30หลาเกมนี้ถือว่าได้ลองอะไรใหม่ๆแบบน่าสนใจเลยทีเดียวมาไล่เรียงผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยเรากันก่อนครับเรียกได้ว่าเกมนี้จัดหนักจัดเต็มนะผู้เล่นที่เก่าๆเนี่ยลงมาหมดทั้งดีราทโนในสารัฐเอย่ยซึ่งก็เลยทำให้รูปเกมแดงกลางเราเนี่ยดูเหมือนจะกล้าจ่ายยัดบอลมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ข้อดีข้อเสีย มันก็มีเช่นเดียวกันเริ่มจากแผงแนวรับก่อนเซนเตอร์คู่ครับพันษาเห็นวิบูลกับนัตตพงศ์ส่วนแบ็คซ้ายนะครับ มาสักทีหนึ่งเควินดิรมรัมครับตั้งแต่ยุคอิชินั้นเราไม่เคยเห็นเลยกับการลงเล่นทีมชาติใชุดใหญ่ส่วนแบคขวาเป็นนิโคลัสมิเกลสันเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับตรงกลางก็เป็นธีรทรยืนคู่กับสารัตยูเย็นส่วนมิดฟิลตวรุกนะครับก็เป็นชนาทิพส่งกระสินและแนวรุกของเราทั้ง3คนครับมีสุปรชัยใจเด็ดสุภโชคสาร,รชาติฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นเบนจามินเจมเดวิสครึ่งแรกเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเน้น ฝั่งซ้ายฝั่งสุประโชคเป็นพิเศษเพราะว่าลากเลยแลกกินตัวได้โดยรูปเกมในครึ่งแรกครับต้องบอกเลยว่าการจัดตัวมาแบบนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับคือตำแหน่งกองกลางเรากล้าจ่ายบอลยัดมากขึ้นและก็มีความนิ่งแต่ก็ยังมีความช้าอยู่ในตัวสำหรับตรงกลางนะครับก็เข้าใจแหละโค้ชหมายอย่างฮันสันเนี่ยเพิ่งมาฟอร์มทีมแบบเต็มจริงๆเนี่ยน่าจะประมาณ2วันที่มีการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบเท่าที่ดู การเล่นก็ยังไม่ได้มีความแตกต่างจากก่อนหน้านี้สําหรับทีมาจ้าทายเราริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยยังถือว่าเป็นจุดเด่นที่เรายังคงรักษาไว้อยู่ตั้งแต่โคดยุคอิชิแล้วนะครับฝั่งซ้ายเราเนี่ยกรณีอิชิก็หานะว่าเจะเป็นใครมาไทนทีรตะทนดีแต่พอมายุคฮาสันเนี่ยเกมนี้นะครับพอได้เควินดีโรมรามาจังหวะเปิดบอฝั่งซ้ายก็ไม่ต้องพึ่งตะทน มากเกินไปทีละทอนขยับเข้ามาจ่ายบนตรงกลางเนี่ยแบ่งเบาภาระให้กับชนาทิพย์ได้ด้วยโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกครับรูปเกมริมเส้นฝั่งซ้ายของเราเนี่ยเรียกว่าโดดเด่นและมีส่วนร่วมในเกมรุกเยอะมากนะครับเคบิดิโรมราจะจ่ายกับสุบะโชคสุบะโชคจะเล่นกับทีละทอนส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นแบบนี้แหละครับสามเหลี่ยมแล้วใส่จังหวะรอบอลทะลุช่องรอช่องเปิดที่เราจะ ขึ้นเกมรุกใส่ฝั่งสิงคโปร์ได้แต่ว่าสิงคโปร์ครับเกมนี้ผมรู้สึกว่าสิงคโปร์เนี่ยเขามีแพทเทิร์นการเล่นและก็วินัยสูงมากโดยเฉพาะเกมรับคือเข้าคนตามคนเข้าคนตามคนอยู่แบบนี้เนี่ยทำให้เราเล่นยากมากบวกกับเกมรุกครับจะมีการสอดแทรกแนวหลังตลอดเวลาเลยโดยเฉพาะจังหวะริมเส้นเนี่ยสิงคโปร์ก็ชอบเปิดแล้วให้วิงแบ็กครับเติมเข้าไปแนวหลังอย่างจังหวะบอลตีเสมอเนี่ยก็สามารถทําได้แต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งครับกลายเป็นว่าไม่ถึง20นาทีแรกของเกมครับไทย เราไม่ได้ประตูขึ้นนําก่อนจากการกดดันริมเส้นฝั่งซ้ายที่มีการเปิดยัดเข้าประมาณ3 4สครั้งก่อนจะได้ประตูนะครับเควินเปิดบ้างแต่ว่าเราก็ยังเข้าไม่ถึงบอลจุดเปลี่ยนเนี่ยอาจจะมาอยู่ที่ว่าสุภชัยบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยซึ่งไม่ถึง20นาทีครับก็เป็นประตูขึ้นนําจากสารัตอยู่เย็นกับจังหวะซัดสวยๆครับสารัตชอบยิงจังหวะแบบนี้มากๆเพนแล้วก็คิดถึงจังหวะที่เรายิงขึ้นนําจีนนะ ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเป็นรูปแบบนี้เลยแล้วการยิงเนี่ยโอ้โหแทบไม่ต้องเซฟครับมุดใต้คานเลยนะชนคานก่อนที่จะเด้งเข้าประตูไปทำให้ไทยเราเนี่ยขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยเราเล่นง่ายมากกว่าเดิมนะเพราะรู้สึกว่าจังหวะหลายจังหวะเราจะมีการต่อบอลที่ละมุนละม่อมนะครับเนื่องจากมีตัวเกาเ๋าประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งองดีราทนฝั่งของสหรัฐเนี่ยออกบอลไปก็กล้ายัดกล้าให้แต่กลายเป็นว่าไม่เป็นแบบนั้นนะครับหลังจากที่เราได้ประตูขึ้นนําปับ๊แบแป๊บเดียวไม่ถึง5นาทีครับสนาทีด้วยซ้ำนะกลายเป็นว่าสิงคโปร์ได้ประตูทีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โหจังหวะนี้ถือว่าเหลือจะเชื่อนะครับสิงคโปร์เนี่ยเขาพยายามเล่นลูกแบบนี้มาโดยตลอดนะครับเขาก็เล่นดิมเส้นเหมือนกันแหละแต่ว่าเลมนเส้นฝั่งขวาซึ่งจังหวะเปิดเขาเนี่ยจะมีตัวมุดจากแนวหลังครับวิ่งขึ้นมา ยืนยิงลงล่งด้วยนะโดยจังหวะนั้นเป็นการครอสเข้ามาจากครีมเซนกราบขวาครับเปิดเข้ามาแล้วทะลุฝั่งของนิโคลัสมีเกลวสั้นนะครับนิโคลัสก็ไปตามตัวด้านในแล้วมันก็ทําให้พื้นที่เนี่ยเปิดยืนเดียวๆเลยครับก่อนที่สิงคโปร์นั้นจะยิงแทบอินเข้าหน้าประตูง่ายๆที่เสมอเราหนึ่งประตูตัวหนึ่งจากไรหางสจวดยิงเข้าไปแบบโอ้โหเสียใจมากนะครับตอนนั้นเพราะว่ารูปเกมตั้งแต่เราก่อนขึ้นนําจนถึงขึ้นนำเนี่ยเราเหนือกว่าสิงคโปร์พยายามขึงเกมรุกอยู่แบบนั้นแต่กลายเเปป็นาลนไลมัก หนึ่งสิงคโปร์ก็เริ่มเล่นดีนะครับเกมรับเราจะคงต้องปรับยังจูนกันยังไม่ติดบวกกับความฟิตแล้วก็สปีดเกมในครึ่งแรกนะครับสปีดเกมดูเหมือนจะยังไม่เร่งมากเท่าไหร่น่าจะจูนกันยังไม่ได้พอเล่นส่วนใหญ่เนี่ยทีละทอก็กลับมาในรอบ1ปีนะหรือว่าอีก หลายตัวหลายคนโดยเฉพาะเกมตรงกลางนะครับพอผ่าน20-25นาทีแรกจูนกันเริ่มไม่ติดครับช่องว่างเริ่มเปิดแต่ว่าความฟิตเนี่ยอยู่ในส่วนของสิงคโปร์เลยการทะลุทะลวงที่เราเคยทําได้10นาทีแรกเนี่ยฝั่งซ้ายอย่างสุป,ปะโชคก็หายไปจากเกมโดยสิ้นเชิงนะครับมาเล่นเกมรับช่วยเควินดีรมรําเพราะอย่างนี้ผมบอกแหละสิงคโปร์เขามีแพทเทิร์นการเล่นที่น่ากลัวนะครับน่ากลัวมากนะกับการนุงเครื่องเกมนี้โดยเฉพาะการเซตบอลแล้วก็ ำแหน่งการยืนนะครับคือยืนแบบนั้นแล้วเนี่ยเ,เราต้องใช้ตัวรุกเนี่ยมาเล่นเกมรับด้วยเพราะดันขึ้นหน้าหมดเลยแต่ไม่ใช่ว่าเราเล่นเกมรุกไม่เฉียบขาดนะครับฝั่งของริมเส้นกราบซ้ายเนี่ยก็มีหลายตัวละจงังหวะให้เปิดให้ครอสอย่างเควินเนี่ยครอสมาก,ก็ได้ลุ้นได้เสียวเหมือนกันนะครับนี่แหละคือแบ็กซ้ายที่เราต้องการนะ นอกจากธีราทรแล้วชนาทิพย์ก็เคยบอกว่ามีเควินนี่แหละครับที่เหมาะสมที่สุดที่จะมาเป็นตัวแทนเพราะไม่ต้องวิ่งครสอะไรมากครับคือเท้าอยู่ใกล้บอลแล้วสามารถครอสบอลได้ถึงแม้ว่าจะต้องมีจูนอยู่ส3าจังหวะก็ตามครึ่งแรกระยกให้ความโดดเด่นเนี่ยก็ต้องเป็นเควิน นะครับเควินฝั่งซ้ายเพราะคอร์บอลเยอะมากกว่าเพื่อนเลยส่วนในครึ่หลังครับต้องบอกว่าไซโกเลยครับเพราะว่าเริ่มเกมมายังไม่ถึง5นาทีนั้นธีรนธนบุญมาทันนะครับออกมายิงประตูขึ้นนํา2ประตูต่อ1เหนือสิงคโปร์ได้สําเร็จและเรียกว่าจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะคลาสสิกของธีรนธนเลยครับในการเล่นบอลเตะมุม2จังหวะกับชนาทิพย์สงกระสินซึ่งช็อตแรกเนี่ยชนาทิพย์เหมือนจะจ่ายเบาไปนิดนึงแต่ว่าก็ยังสกรีนบังบอลให้กับธีโรโธนครับก่อนจะโยกบอลตัดเข้าใน,น แล้วก็ยิงแหวกเสาแรกเข้าไปเลยซึ่งจังหวะนั้นเข้ายากมากนะครับระยะมันไกลบวกกับพวกเสาประตูสิงคโปร์เนี่ยยืนปิดเสาแรกไว้อยู่แล้วแต่เหมือนกับว่าเขาเนี่ยคิดว่าทีระทอนจะเปิดครับแต่เราไปยิงก็เป็นประตูขึ้นนํา2ต่อ1นโอ้โหช็อตนี้มันลากเกมไทยเราเนี่ยกลับมาเข้าสู่ความมั่นใจอีกรอบหนึ่งครับและโมเมนตั้มเนี่ยก็ย้ายมาฝั่งไทยเราโดยชัดเจนแตกต่างจากครึ่งแรกนะครับรูปเกมก็ดูเหมือนจะมีสปีดเกมที่เร็วยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการเซตบอลครับที่แตกต่างจากครึ่งแรกพอสมควรเราจะมีบอลทะแยงออกริมเส้นเนี่ยมากขึ้นจากหลังตัดยาวไปเควินตัดยาวไปสุปโชคแบบเนี้ยเรามีมากขึ้นนะครับและสุปโชกก็มารับบอลเควินเข้ามาสอดแทรกแดนบนแทนก็ค่อนข้างเห็นจุดเปลี่ยนเลยในครึ่งหลังนะครับที่แน่ๆเนี่ยสปีดเกมเราเพิ่มขึ้นกว่าครึ่งแรกแล้ววิธีการเซตบอลก็ดูหลากหลายมากยิ่งขึ้นซึ่งก็ยังรวมถึงการเพรสแดนบนก็เริ่มเพรสนนเอาบอลตั้งแต่ 5นาทีแรกเลยแล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนสําคัญเลยครับที่เราเลือกที่จะเพรสแดนบนตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังมา มันทําให้สิงคโปร์เนี่ยเซตบอลตั้งเกมของตัวเองไม่ได้เลยปกติสิงคโปร์เนี่ยครึ่งแรกเขาจะกล้าเซตบอลน,นะครับกล้าเซตสู้เลยนะริมเส้นเอ่ยบอลยาวเอ่ยเพราะว่าเราไม่ได้มีการเพรสกดดันแต่ครึ่งหลังเรามีการเพรสแล้วได้บอลมาเล่นเนี่ยหลายจังหวะมากขึ้นบวกกับการบิวอัพหรือว่าการเปลี่ยนเสกสันลงมาแทนที่ของเบนจามินเกมรุกก็เลยดูมีมิติอีกฝั่งหนึ่งครับจากทีแรกฝั่งซ้ายเราจะ ขึ้นเกมฝั่งเดียวเลยพอเปียเสกสรรมาแล้วเนี่ยฝั่งขวาดูมิมิติขึ้นมาท,าทันทีเหมือนกันแล้วก็ไม่ทําให้ผิดหวังครับธีรทรยิงขึ้นนํา2 1หนึ่งเสกสรรครับมายิงขึ้นนํา3ต่อ1จากลูกยิงไกลสุดสวยโอ้โหลูกนี้กุมขมับเหลือจะเชื่ออีกแล้วกับลูกยิงไกลของเสกสรรเป็นประตูที่ ทลายโมเมนตัมของสิงคโปร์โดยแท้จริงครับแล้วก็เพิ่มโ um มเมนตัมให้กับไทยโดยแท้จริงยิงลูกนี้เนี่ยเหมือนจะไม่เข้านะแต่ว่าบอลลอยเหินกลางอากาศเสียบมุมบนเข้าไปเลยนะครับก็เป็นประตูขึ้นนํา3ต่อ1ในนาทีที่53ของเกมแล้วเสียกสันฟอร์มดีมาตั้งแต่ฟีฟ่าเดย์รอบที่แล้วเล่นดีแบบนี้อย่างต่อเนื่อง อนาคตเนี่ยเหมาะแก่การไปเล่นหลีกต่างประเทศโดยแท้จริงนะครับเพราะเล่นกับระยองกับสโมสรก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเกมรุกถือว่าดูดีครับแต่เกมรับนั้นกลายเป็นว่าเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งหลังจากได้ประตู3-1สิงคโปร์ก็เริ่มครองเกมได้มากขึ้นนะครับเขาก็เริ่มตั้งเกมได้พอโดนรัวยิง2เม็ดรวดเลยนะครับพอสิงคโปร์ตั้งเกมได้เนี่ยมีจังหวะต้มีจังหวะ,หวะสวนมาเหมือนกัน จนสุดท้ายครับก็มาได้ประตูตีตื้นเราส่งต่อ3นะโดยเป็นการโจมตีจากกราบขวาของริมเส้นนะครับก็หลุดมาก่อนที่จังหวะแรกจะยิงแล้วปฏิวัติเนี่ยเซฟเอาไว้ได้แล้วก็มาซ้ำดาบ2ทําให้ไล่มาเป็น2ประตูต่อ1เกมรับค่อนข้างที่จะ หลวมไปนิดนึงเหมือนกันสําหรับไทยเรานะครับนำอยู่ดีมาโดน2อเนี่ยกดดันเหมือนกันนะแต่สิ่งนี้มันฮิวใจที่สุดครับพอหลังจากที่เราโดน2ต่อ3ปับ๊บโคดัซซ่าเนี่ยเปลี่ยนลงมาเลยครับทั้งกันธนวัฒน์และก็จูดเบลจูดเบลลงมาแล้วนะครับได้รับเสียงกรี๊ดจากแฟนๆทั้งสนามเลยเพราะอยากเห็นฟรฟมเหลือเกินลินที่สเปนเนี่ย มันเป็นยังไงเล่นที่อังกฤษแล้วฟอร์มเป็นยังไงลงมาในช่วง25นาทีสุดท้ายของเกมคือฟอร์มของจุดเบลเนี่ยมาแล้วก็มีโอกาสลิงก์ในตัวนะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยความพยายามในการทําประตูก็มีได้บอลจังหวะแรกเนี่ยพาบอลเข้ากรอบเขตโทษทันทีซึ่งก็ยังจูนไม่ติดนะครับยังไม่สามารถสร้างอันตรายให้กับสิงคโปร์ได้แต่ว่ารูปเกมหลังจากนั้นไทยเราเองก็รู้สึกว่ามีติดในเกมมันมีครับแต่ด้วยโมนมนตัมเนี่ยเราไม่ต้องการเสียประตูส่วนใหญ่ก็จะ เน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะครับพยายามเล่นเกมรับเนี่ยแพ็คก,กันแน่นเลย2ชั้น3ชั้นสิงคโปร์ก็พยายามเล่นลูกยาวกลางอากาศมาอยู่ตลอดเหมือนกันอีกสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจครับคือเกมรับโดยเฉพาะกราบซ้ายเนี่ยทิรฮอนโยกมาเล่นเป็นวิงแบ็กทำให้การจ่ายบอลจาก แนวหลังไปตรงกลางแนวหลังไปริมเส้นแนวหลังไปแดนบนเนี่ยมันมีความสมูทและค่อนข้างไว้ใจได้เลยนะครับว่าเราจะเอาอยู่ในเกมรับฝั่งซ้ายซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับสุดท้ายเนี่ยจบเกม90นาทีเป็นไทยเราครับที่สามารถเฉือนชนะสิงคโปร์สประตูต่อ2ได้สําเร็จก็น่าเสียดายกับจังหวะจุดโทษท้ายเกมของชุดเบลนะครับยิงได้เป็นการเดบิวต์เลย น่าเสียดายจริงๆน่าเสียดายมากๆถึงแม้ว่าเกมนี้จะไม่มีสกอร์ที่ขาดรูปเกมอาจจะไม่ได้สวยงามแต่อย่าลืมว่าเป็นไปนเกมอุ่นเครื่องนะครับเราได้มีการลองผู้เล่นใหม่ๆหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นจูซุนซับเบลเอยไม่ว่าจะเป็นธนวัตรเอยหรือแม้แต่ธีะทระทรที่หวนกลับคืนมาเล่นทีมชาติไทยในรอบ1ปีเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันนะครับหลังจากนี้ฮัตสันเนี่ย จะมีวิธีการอย่างไรโดยเฉพาะเกมเจอกับสีลังกาครับในการแข่งขันจิงจ้มเอเชียรอบคัดเลือกมาดูกันว่ารูปเกมจะเป็นอย่างไรสําหรับเกมพบกับสีลังกานะครับโดยจะแข่งขันในวันที่18พฤศจิกายนนี้ครับเวลา17บเนาฬกาสินาทีตามเวลาในประเทศไทยของเราเราไปเยือนนะ มันก็เลยน่ากลัวแบบนี้แหละแล้วศีลังการล่าสุดเนี่ยเอาชนะเติร์กมินิสานได้ด้วยรอชมรอตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชม,ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวเด่นในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย